ชมคะตอนนี้มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์อยู่บนโลกออนไลน์นะคะหลังจากมีนายตำรวจสังกัดสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองค่ะไปยื่นหนังสือขอลาออกหลังจากตัวเองมีชื่อถูกย้ายจากจังหวัดภูเก็ตไปที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และบุคคลที่ถูกพาดพิงถึงก็คือบุคคลที่มีนามสกุลเดียวกับครอบครัวคนในพรรคเพื่อไทยจนเจ้าตัวต้องออกมาชี้แจงนะคะว่าเป็นคนละตำแหน่งกับบุคคลที่ลาออกค่ะ เพื่อดำรงระบบคุณธรรมในองค์กรและหวังว่าในยุคต่อๆไปคนที่ตั้งใจทำงานเสียสละมีผลงานจะได้รับการพิจารณาอย่างเป็นธรรมนี่เป็นเนื้อหาที่ปรากฏอยู่ในหนังสือลาออกจากราชการของพันตำรวจเอกธเนศสุขชัยผู้กำกับการตม.จังหวัดภูเก็ตบก.ตม.หก ลงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนค่ะเป็นวันเดียวกับที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งแต่งตั้งโยกย้ายตำรวจระดับรองผู้บังคับการสารวัตรทั่วประเทศเฉพาะสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองมี ห้าสิบเจ็ด นายมีชื่อของพันตำรวจเอกธเนศย้ายจากตม.จังหวัดภูเก็ตไปที่ตม.จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ทีมข่าว ThaiPBS โทรไปสอบถามกับพันตำรวจเอกธเนศหลายครั้งแต่ไม่สามารถติดต่อได้ค่ะมีข้อมูลจากคนที่รู้จักบอกแค่ว่าพันตำรวจเอกธเนศเป็นคนที่มีฝีมือและเป็นที่รักของลูกน้อง นายสมชัยศรีสุทธิยากรโพสต์ข้อความประเด็นที่เป็นข้อหาข้อครหาอยู่ในตอนนี้นะคะคือผู้กำกับคนใหม่ที่มามีความเชื่อมโยงกับเครือญาติกับครอบครัวคนในพรรคเพื่อไทยซึ่งถ้าเป็นจริงก็เท่ากับการบริหารงานของบุคคลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มัวหมองส่วนคนที่ถูกโยกย้ายถ้าคิดว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมควรร้องเรียนให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงในช่องทางต่างๆค่ะ ขณะที่พันตำรวจเอกพัฒน์ธงทิวดามาพงศ์ที่ได้รับการโยกย้ายจากผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการสองกองบังคับการอำนวยการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองส่วนกลางมาเป็นผู้กำกับการด่านตรวจคนเข้าเมืองท่าอากาศยานภูเก็ตโพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุว่าทุกคนใจเย็นนะ ท่าอากาศยานจังหวัดคนละตำแหน่งแฮชแท็กด้วยว่าโดนด่าฟรี มีเพื่อนใน เฟซบุ๊ก พันตำรวจเอกพัฒน์ธงทิวเข้าไปแสดงความคิดเห็นค่ะว่าน่าจะเกิดจากความเข้าใจผิดจากอักษรย่อของตำแหน่งและได้อธิบายไปหลายครั้งอยู่เหมือนกันขณะเดียวกันก็มีคนเข้าไปให้กำลังใจด้วยค่ะ